หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ หุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ 2 มีนาคม พศ 2566 คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ วันนี้ตลาดเซ็ตติดลบ 2.37 อยู่ที่ 1619.98 แนวรับจะเป็น 1608.11 แนวต้านจะเป็น 1624.89 ค่ะ ไปดูเซ็ต50เซ็ต50บวก 1.38 อยู่ที่ 966.94 แนวรับจะเป็น 950.64 แนวต้านจะเป็น 976.02 ค่ะ กลับมาที่ Time Frame 15 นาทีตามรูปแบบของหุ้นซิ่งดีฤทัยค่ะ ตัวที่ 1 เชสราคา2บาท90 สตางค์บวก 20 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้เชสก็เปิดกระโดดขึ้นมาที่3บาทถ้วน แล้วก็ sideway สะสมหล่นลงมาต่ำสุดที่2บาท80 สตางค์ท้ายตลาดดันขึ้นมาปิดที่2บาท90 สตางค์ค่ะ ดูราย1นาทีก็มีแท่งขายออกแล้วก็มี2แท่งสุดท้ายตรงนี้ทำให้เชสปิดกระโดดใน time frame 1นาทีค่ะ ดู time frame day ตรงนี้ก็เป็นหุ้นที่เพิ่งลงตลาดมา จุดสูงสุดอยู่ที่3บาท60 สตางค์ จุดต่ำสุดอยู่ที่2บาท72 สตางค์แล้วก็มีแนวต้านใหญ่ที่3บาท8สตางค์ค่ะ เชสเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจการเงิน ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 159 ล้านบาทค่ะ แนวรับ2บาท85 สตางค์ แนวต้าน2บาท94 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น2บาท98 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป BWG ราคา1บาท3สตางค์บวก7สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ BWG ก็เปิดกระโดดขึ้นมาที่1บาทถ้วน แล้วก็ sideway สะสมจุดต่ำสุดอยู่ที่98 สตางค์ท้ายตลาดดันขึ้นมาปิดกระโดดที่1บาท3สตางค์ค่ะ ดูราย1นาทีก็ตรงนี้ก็เหมือนจะพยายาม sideway สะสมยืนระยะค่ะ แล้วก็ ชุดสุดท้ายทำให้ BWG ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ตรงนี้ก็หล่นลงมาต่ำสุดที่91 สตางค์ ตรงนี้หนูคิดว่าเป็นแนวรับที่สำคัญเพราะว่าหล่นลงมาถึง2รอบแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่หลุดทะลุลงมาค่ะ จุดเบรกก็จะอยู่ที่1บาท8สตางค์ค่ะ BWG เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับบริการบริหารและจัดการสิ่งปฏิกูล ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 71 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 99 สตางค์ แนวต้าน 1 บาท 5 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 1 บาท 8 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป เคลน เคลนราคา 1 บาท 69 สตางค์ บวก 9 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ก็ดันขึ้นมา รอบแรกที่ 1 บาท 67 สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ 1 บาท 65 สตางค์ ท้ายตลาดดันขึ้นมาปิดกระโดดที่ 1 บาท 69 สตางค์ค่ะ ดูราย1นาทีก็มีแท่งขายออกมากกว่าแท่งซื้อเข้า แต่ว่าก็มี banker เข้า ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ 3 แท่งสุดท้ายทำให้เคลนปิดกระโดดค่ะ ดู time frame day ตรงนี้เคลนก็หลุดลงมาต่ำสุดที่1บาท52 สตางค์ ตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นแท่งทรงกลับตัวค่ะ แนวต้านใหญ่อยู่ที่1บาท77 สตางค์ค่ะ เคลนเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 18 ล้านบาทค่ะ แนวรับ1บาท64 สตางค์ แนวต้าน1บาท71 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น1บาท77 สตางค์ค่ะ แต่ว่าเคลนมีข่าวว่าแจ้งผลขาดทุน 189 ล้านบาท ลดลงจากปีที่แล้วที่ขาดทุน 485 ล้านบาท คาดว่าเกิดจากธุรกิจขุดเสาเข็มที่ไม่มีกำไรและมีแผนที่จะตัดธุรกิจเสาเข็มนี้ออก ข่าวจากมิติหุ้นค่ะ ตัวต่อไป TTCL TTCL ราคา4บาท64 สตางค์บวก 20 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ TTCL ก็เปิดกระโดดขึ้นมาที่4บาท72 สตางค์ แล้วก็ sideway สะสมหล่นลงมาต่ำสุดที่4บาท56 สตางค์ท้ายตลาดดันขึ้นมาปิดที่4บาท64 สตางค์ค่ะ ดูราย1นาที ตรงนี้ก็มีแท่งขายออกมากกว่าแท่งซื้อเข้า แต่ว่าช่วงท้ายตลาดมี volume เข้าทำให้ TTCL ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ตรงนี้ก็หล่นลงมาต่ำสุดที่4บาท40 สตางค์ แล้วแท่งนี้ก็เหมือนจะเป็นแท่งทรงกลับตัวค่ะ แนวต้านใหญ่หรือว่าเส้นกั้นน้ำอยู่ที่4บาท86 สตางค์ค่ะ TTCL เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 28 ล้านบาทค่ะ แนวรับ4บาท56 สตางค์ แนวต้าน4บาท72 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น4บาท82 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป มีนา มีนาราคา 2 บาท 10 สตางค์บวก 8 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้มีนาก็ดันขึ้นมารอบแรกที่ 2 บาท 10 สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ 2 บาท 6 สตางค์ ดันขึ้นมาสูงสุดที่ 2 บาท 12 สตางค์ sideway สะสมปิดที่ 2 บาท 10 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาที ตรงนี้ก็เหมือนจะพยายาม sideway ยืนระยะ แต่ว่าก็มี volume ทยอยเข้า ดู time frame day ของมีนา ตรงนี้ก็ sideway อยู่ตรงเส้นกันนั้น แล้วก็เหมือนจะพยายามดันขึ้นมาเบรกที่ 2 บาท 12 สตางค์ค่ะ มีนาเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับบริการขนส่งโลจิสติก ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 67 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 2 บาท 6 สตางค์ แนวต้าน 2 บาท 12 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 2 บาท 18 สตางค์ค่ะ แล้วก็มีนามีข่าวว่าโกยกำไรสุทธิ 51.18 ล้านบาท พุ่ง 57.38% แล้วก็มีรายได้รวมทั้งหมด 707.60 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 23.52% แล้วก็ทำสถิติสูงสุดในรอบ 5 ปี จะมีการปันผล 0.03 บาทต่อหุ้น ตั้งเป้ารายได้ปีนี้โตไม่ต่ำกว่า 15% ข่าวจากข่าวหุ้นค่ะ ตัวต่อไป TCMC TCMC ราคา 2 บาท 10 สตางค์ ติดลบ 4 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ 2 บาท 10 สตางค์ แล้วก็ sideway สะสมปิดที่ 2 บาท 10 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาที ตรงนี้ก็มีแท่งขายออกมากกว่าแท่งซื้อเข้า แต่ว่าก็มี banker เข้าอยู่ แท่งสุดท้ายมี volume เข้านิดนึง ทำให้ TCMC ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ตรงนี้ก็หล่นลงมาต่ำสุดที่1บาท70 สตางค์ ตรงนี้ก็เหมือนจะพยายามเบรกขึ้นมาตรงนี้ค่ะ แล้วก็ TCMC อยู่ในโซน Overbought ค่ะ TCMC เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุปโภคบริโภค ภาพรวมบริษัท มีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 16 ล้านบาทค่ะ แนวรับ1บาท99 สตางค์ แนวต้าน2บาท14 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น2บาท20 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป NV NV ราคา2บาท96 สตางค์ วันนี้ถือว่า sideway ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ NV ก็หล่นลงมารอบแรกที่2บาท84 สตางค์ แล้วก็ทิ้งลงมาต่ำสุดที่2บาท82 สตางค์ท้ายตลาดดันขึ้นมาปิดกระโดดที่2บาท96 สตางค์ค่ะ ดูราย1นาทีก็เหมือนจะพยายาม sideway สะสมยืนระยะ แล้วก็สองแท่งสุดท้ายมี volume เข้าทำให้ NV ปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ของ NV ตรงนี้ก็หลังจากที่หล่นลงมาต่ำสุดที่2บาท68 สตางค์ ตรงนี้ก็เหมือนจะ เหมือนจะพยายาม sideway อยู่ แต่ว่าถ้าดูในกรอบแบบนี้ก็ยังถือว่า sideway สะสมอยู่ค่ะ แนวต้านใหญ่อยู่ที่3บาท8สตางค์ค่ะ NV เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุปโภคบริโภค ภาพรวมบริษัทขาดทุนแต่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 2 ล้านบาทค่ะ แนวรับ2บาท90สตางค์ แนวต้าน3บาท2สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น3บาท8สตางค์ค่ะ ตัวต่อไปพีรพัฒน์พีรพัฒน์ราคา2บาท2สตางค์บวก8สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ก็ดันขึ้นมารอบแรกที่ ตรงนี้1บาท98สตางค์ แล้วก็ลดลงมาต่ำสุดที่1บาท95สตางค์ ท้ายตลาด sideway up ดันขึ้นมาปิดที่2บาท2สตางค์ค่ะ ดูราย1นาทีตรงนี้ก็มันจะพยายาม sideway สะสมยืนระยะที่2บาทค่ะ ดู time frame day ตรงนี้ก็ หลังจากที่หล่นลงมาต่ำสุดที่1บาท92สตางค์ แล้วก็เหมือนจะ sideway สะสมเพื่อที่จะดันขึ้นไปเป็นหุ้นทรงกลับตัวค่ะ แนวต้านใหญ่อยู่ที่2บาท23สตางค์ค่ะ พีรพัฒน์เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 6 ล้านบาทค่ะ แนวรับ1บาท95สตางค์ แนวต้าน2บาท6สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น2บาท10สตางค์ค่ะ เหมือนว่าพีรพัฒน์เหมือนจะติด cash balance ก็ ฝากดูฝากหาข่าวต่อด้วยนะคะ ตัวต่อไป CWT CWT ราคา2บาท52สตางค์ติดลบ4สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ CWT ก็หลุดหล่นลงมาต่ำสุดที่2บาท48สตางค์ แล้วก็ sideway สะสมหล่นลงมาอีกรอบที่2บาท50สตางค์ท้ายตลาดดันขึ้นมาปิดที่2บาท52สตางค์ค่ะ ดูราย1นาทีตรงนี้ก็มีแท่งเหมือนจะพยายาม sideway สะสมยืนระยะตรงนี้ค่ะ สองแท่งสุดท้ายทำให้ CWT ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ตรงนี้ก็หล่นลงมาต่ำสุดที่2บาท50สตางค์ก็มาลุ้นกันว่าจะไปยังไงต่อสำหรับ CWT แนวต้านใหญ่อยู่ที่2บาท76สตางค์ค่ะ CWT เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 5 ล้านบาทค่ะ แนวรับ2บาท44สตางค์ แนวต้าน2บาท56สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น2บาท60สตางค์ค่ะ ตัวสุดท้ายก็คือ LIT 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 ราคา1บาท74สตางค์บวก6สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ก็หล่นลงมาก่อนเลยที่1บาท68สตางค์ แล้วก็ดันขึ้นมาสูงสุดที่1บาท77สตางค์ หล่นลงมาอีกรอบที่1บาท70สตางค์ แล้วก็ดันขึ้นมา sideway up สะสมปิดที่1บาท74สตางค์ค่ะ ดูราย1นาทีตรงนี้ก็ sideway สะสมเพื่อที่จะพยายามยืนระยะตรง1บาท70 สตางค์ค่ะ ดู time frame day ตรงนี้ก็หลังจากที่ดันขึ้นมาสูงสุดที่ 1 บาท ตรงนี้1บาท87 สตางค์ก็เลย ยืนระยะตรงนั้นไม่ไหวก็เลยลดลงมาต่ำสุดที่1บาท67 สตางค์ก็มาลุ้นกันว่าจะไปไงต่อ แต่ว่าสังเกตจากตรงนี้คือ ไม่มี volume เลย ลิทเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจการเงิน ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 1 ล้านบาทค่ะ แนวรับ1บาท70 สตางค์ แนวต้าน1บาท77 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น1บาท79 สตางค์ค่ะ แล้วก็เหมือนลิทจะติด cash balance ก็เดี๋ยวฝากหาข่าวด้วยนะคะ วันนี้ก็ไม่มีหุ้น warrant แล้วก็ไม่มีหุ้น big lot เข้าด้วย วันนี้ก็ไม่มีข่าวอะไรแล้ว หุ้นซิ่งดีฤทัยโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย